เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าตอนนี้เขาก็มีการลือๆกันว่าในอนาคตอันเร็วใกล้นี้จะมี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฟรม ถามว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจไหมในระดับหนึ่งเลย แต่ถามว่ามันมีผลเยอะไหม อันนี้อยากจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ frame rate ก็คือภาพที่เราจะเห็นในทุกๆหนึ่งวินาที อย่างเช่นที่เราเล่นๆกันอยู่ เก้าสิบ เฟรมหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แปลว่าเราเห็น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพในระยะเวลาหนึ่งวิ ยิ่งมันมีภาพเยอะมากขึ้นเท่าไหร่แปลว่าทุกอย่างมันก็ดูลื่นไหลมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งใช่ครับมันได้เปรียบแน่นอนในเชิงของการเล่นจริงๆ เราจะเห็นอะไรก่อนแบบนิดหน่อยอ่ะเราอาจจะมีการตอบสนองกับตัวละครในเกมที่ไวขึ้นคล่องขึ้นอะไรเงี้ยมันช่วยได้เยอะแน่นอน แต่ถามว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ที่จะมาเร็วๆนี้หรือ frame rate นะครับมีผลมากขนาดนั้นไหมก็มี แต่ไม่ได้มากเวอร์เท่ากับแบบ สามสิบ ไป หกสิบ หกสิบ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบ ไป หนึ่งร้อยสิบ ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะมันจะอยู่ในช่วงจังหวะที่คนเริ่มตอบสนองไม่ทันภาพที่ประมวลออกมาแหละ มันจะกลายเป็นว่ายิ่งมันเยอะเท่าไหร่ มันก็รู้สึกใกล้เคียงกับแบบเดิม หรือมันก็รู้สึกเหมือนไม่ได้เพิ่ม เพราะมันก็ลื่นพอที่เราจะตอบสนองไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่มันก็ยังรู้สึกอยู่นะ ในช่วงแบบในช่วงแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ยังยังส่งผลอยู่นะ จากใจคนที่เคยเล่นตั้งแต่ หกสิบ เฟรม เก้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรม สองร้อยสี่สิบ เฟรม ในหน้าจอคอมสัมผัสได้แน่นอน แต่ในโทรศัพท์กับแท็บเล็ตก็จะต่างกันไปหน่อย เพราะมันก็จอเล็กกว่าอะไรเล็กกว่า มันก็อาจจะรู้สึกไม่เหมือนกับตัวคอมอะเนาะ แต่ใดๆก็เถอะ ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าแต่ละช่วงของ frame rate นั้นมันส่งผลมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากตารางนี้นะมันจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจาก สามสิบ ไป หกสิบ ไป เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั้น มันต่างกันเยอะมากในช่วงแรกๆนะ ถ้าดูจากตารางนี้นะครับมันจะเห็นเลยครับว่า สามสิบถึงหกสิบ เฟรมอ่ะมันต่างกันถึง สิบหกจุดหก millisecond นะ อันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเกิดต่างกันหลักสิบนี่ถือว่าเยอะมาก อันนี้คือสัมผัสได้แน่นอน เพื่อนๆหลายๆคนที่เคยเล่น สามสิบ เฟรมอ่ะและขยับไป หกสิบ เฟรม ถึงได้รู้สึกความแตกต่างที่เยอะมากๆ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่รู้สึกได้แน่นอน และปัจจุบันอ่ะน่าจะไม่มีแล้ว สามสิบ เฟรม น่าจะแบบรุ่นเก่ามากๆอะถึงจะมี
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี
โดยทั่วไปนะครับโทรศัพท์ที่ราคาแบบสบายๆกระเป๋าอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรม ถึง เก้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม ก็คือมาตรฐานนะปัจจุบันซึ่งทำให้เราเล่นได้โอเคไหมมันก็โอเค แต่มันก็ยังไม่ได้รู้สึกลื่นขนาดนั้นนะเพราะเพราะร่างกายของเรายังตอบสนองได้ไวกว่านั้นอีกไงก็เลยทำให้เมื่อเราขยับจาก หกสิบ ไป เก้าสิบ เราถึงรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ต่างกันอยู่เยอะนะ แต่ถามว่าเยอะขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะมันต่างกันแค่แบบ ห้า millisec ต่อเฟรมนะครับ อันนี้ย้ำนะว่านี่คือต่อเฟรมนะ ต่อรูปภาพต่อ screenshot ที่เราจะเห็นนั่นแหละ มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันลื่นขึ้นจริง แต่ก็ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการ แต่ถ้าเกิดจะเวอร์วังอลังการจริงๆก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมที่คนหลายๆคนเล่นใน iPad หรือโทรศัพท์ตัวใหม่ๆนะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแล้ว และมันเห็นภาพที่ชัดเจนเลยนะ ว่าจาก หกสิบ เฟรมไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอ่ะมันต่างกันเกือบ สิบ millisecond ซึ่งมันจะทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอ้โหแม่งลื่นจัด เพราะมันจะอยู่ในช่วงที่แบบร่างกายเราอ่ะเริ่มจะใกล้ตันในการสัมผัสความแตกต่างได้แหละ ซึ่งตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยแหละเป็นที่นิยมมากๆในเชิงของการเล่นเกม เพราะมันทำให้รู้สึก smooth ลื่นตอบสนองไวและพริ้วมากๆเวลาเล่น แต่เนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกหลังจากเนี้ยมันแทบจะไม่ได้รู้สึกแตกต่างขนาดนั้น แต่อาจจะเฉพาะสำหรับคนที่แบบเป็นสายเกมเมอร์มีการตอบสนองที่ไวอะไรอย่างนั้นเท่านั้นนะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่ได้ใช้งานบ่อยแล้วไม่ได้แบบอินกับการเล่นเกมแล้วไม่ได้ตอบสนอง เป็นคนที่ไม่ได้มีไหวพริบไวอะไรขนาดนั้น จะไม่รู้สึกอะไรเลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จาก แปดจุดสาม millisecond กลายเป็น หกจุดหนึ่ง millisecond มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดเพื่อนน่ะรู้สึกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันสูงแล้วมันลื่นพอแล้วอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเก่งกว่านี้อยากได้โทรศัพท์ที่โหดกว่านี้ แต่ถ้าเกิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันลื่นจนแทบจะไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะ แล้วมันตอบสนองไวแล้วอ่ะ มี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ไปก็รู้สึกเหมือนเดิมครับ ใช่ ผมไปถามเพื่อนๆหลายๆคนของผมไปได้แหละ แล้วก็ให้ให้ลองเล่นดู ซึ่งใช่ครับเขาสัมผัสอะไรไม่ค่อยได้ครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่อันนี้ในกลุ่มของคนที่แบบว่าไม่ได้เล่นเกมจริงจัง หรือไม่ได้มีการมี reflex ที่ไวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเกิดคนที่มี reflex ที่ไวอะไรเงี้ย บอกเลยว่าสัมผัสได้แน่นอน ใครที่กำลังตัดสินใจซื้อโทรศัพท์อยู่นะ ก็ลองตัดสินใจดูดีๆนะ ว่าเราจะรอโทรศัพท์รุ่นอื่นๆ ให้มันปล่อย หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์มาเรื่อยๆก่อนไหม แล้วเราก็ค่อยซื้อทีเดียว แต่เท่าที่ผมรู้สึกนะครับ iPhone Samsung ที่ไม่ใช่โทรศัพท์สาย gaming จริงๆอ่ะ น่าจะยังไม่มี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เร็วๆนี้ แน่นอน ผมสัมผัสได้อย่างนั้น น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยแหละ เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นจุดที่แบบผู้บริโภคเขาโอเคกันแล้วอ่ะ จริงๆนะ แล้วถ้ายิ่งยิ่งมีเฟรมเยอะมากกว่านี้ก็กินแบตไง เพราะฉะนั้นแล้วโทรศัพท์เร็วๆนี้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้นแหละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ต้องเป็นพวก gaming phone เท่านั้น ก็นั่นแหละ อยากจะมาแชร์แค่นี้นะครับ เห็นหลายๆคนกำลังแบบ ว้าว ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วอะไรอย่างนั้น คือมันก็เปลี่ยนได้แหละ แต่ถ้าอย่างเพื่อนตอบสนองทันจริงๆนั้นก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ <laughs> ก็ไม่ได้ติดอะไรหรอก แล้วอย่างที่ผมบอกไปในคลิปเกี่ยวกับ frame rate ของผมนะฮะ การที่เราไปใช้โปรแกรมเสริมเพื่อเพิ่มเฟรมนั้น ไม่ได้ช่วยทำให้หน้าจอเราลื่นขึ้นนะครับ เพราะหน้าจอมันก็สามารถผลิตเฟรมได้จำนวนตามที่มันสามารถผลิตได้ เพราะงั้นแล้วไม่ต้องไปใช้แอปอะไรพวกนั้นนะ เสี่ยงโดนแบนด้วย อืมอืม เติมพลังก่อนทำคลิป อืม